ทางจากสถานีนครราชสีมาปลายทางสถานีอุบลราชธานีท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวน
เย้ ถึงสักที
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
นั่นสิ ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่คือศีขรภูมิถิ่นบ้านเกิดเราเอง
อ๋อ
เออ นี่แล้วศีขรภูมิมีของดีอะไรบ้างล่ะ
โห มีหลายอย่างเลยแหละ เราจะพาพวกเธอไปไหว้อนุสาวรีย์หลวงชัยสุริยงกันก่อนเลย ไปตามเรามา
เฮ้ย ช่วงนี้ดวงตก มีที่ไหนแนะนำบ้างปะอยากไปทำบุญอ่ะ
เออใช่อยากทำบุญเหมือนกัน
เออใช่ใช่ มีสิ หลวงพ่อปิ่นไง เดี๋ยวเราพาไป ไปตามมา
อนุสาวรีย์ก็ไหว้แล้ว พระก็ไหว้แล้ว หิวอ่ะ สีขอมีอะไรกินบ้างปะ
นี่เลยกะละแม ทีเด็ดสีขอ มาจะพาไป
ได้ค่ะ 100 บาทค่ะ ทานให้หมดภายใน3 วันนะคะ
นี่ไงกะละแมสีขอ ลองชิมดูสิ
ได้
ก่อนชิมต้องดมก่อนนะ มันจะหอม
หุยกลิ่นหอมมาก
ใช่ ชิมดูสิ
อือหือ หอมอร่อยมากเลยอะ
ใช่ หวานมันกลมกล่อม
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย